นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ คิริทัตตชาดก สมัยนั้นมีสหายสองคนผู้เป็นชาวเมืองราชคฤห์ สองสหายนั้น คนหนึ่งบวชในสำนักของพระศาสดา อีกคนหนึ่งบวชในสำนักของพระเทวทัต สหายทั้งสองนั้นย่อมได้พบเห็นกันและกันอยู่เสมอ แม้ไปวิหารก็ยังได้พบเห็นกัน ภิกษุผู้บวชในสำนักพระศาสดา เมื่อบวชแล้วต้องปฏิบัติกิจสงฆ์อยู่เป็นนิจ ต่างจากสหายที่บวชในสำนักพระเทวทัตที่ไม่มีกิจใดที่พึงต้องทำ
โอ้โห วันนี้มีอาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลย สบายจังเลย ไม่ต้องไปบิณฑบาตเหมือนสหายของเรา พรุ่งนี้ชวนสหายมาฉันด้วยกันก็น่าจะดี สหาย ท่านจะเที่ยวบิณฑบาตมีเหงื่อไหลอยู่ทุกๆวันทำไม เพียงท่านไปนั่งในวิหารที่ตำบลขยาศีสะกับเราเท่านั้น ก็จะได้บริโภคโภชนะดีด้วยรสเลิศต่างๆแล้ว
จะดีเหรอท่าน เราบวชในสำนักนี้ก็ควรจะฉันที่สำนักนี้ ทำไมอย่างนั้นน่ะ จะผิดวินัยสงฆ์หรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ อย่าคิดมากนะ การที่ท่านได้รับความสะดวกสบาย ก็จะทำให้ท่านมีสมาธิ เพ่งภาวนาดีขึ้นยังไงล่ะ
ภิกษุนั้นถูกพูดบ่อยๆเข้าก็อยากไป นับแต่นั้นจึงไปยังคยาศีสะ ทำการบริโภค แล้วก็มายังพระเวฬุวันต่อเมื่อเวลาสาย
อืม จริงๆอ่ะน่าจะตั้งนานแล้วนะ สบายอย่างที่ท่านว่าจริงๆนั่นแหละ อร่อยด้วย
เห็นไหมล่ะ ท่านก็ฉันให้อิ่ม แล้วก็ค่อยกลับไปยังเวฬุวันก็ได้ ไม่มีใครรู้หรอก
เรื่องดังกล่าว ภิกษุนั้นไม่อาจปกปิดไว้ได้ตลอดไป ไม่ช้านัก ข่าวก็ปรากฏว่า ภิกษุนั้นไปขยาศีรษะ บริโภคภัตตะที่เขาอุปถากพระเทวทัต
ดูนั่นสิท่าน สงสัยภิกษุหนุ่มรูปนั้นน่ะต้องไปที่วิหารคยาศีสะอีกแน่ๆเลย ฮ่า ไม่ควรเลยจริงๆ
เราต้องเตือนสติเขาก่อนที่เขาจะทำอะไรผิดพลาดมากกว่านี้
นานวันเข้าจากที่เคยเป็นภิกษุหนุ่มที่มุ่งมั่นปฏิบัติธรรมก็กลายเป็นละเลยรักในความสบาย
อุ้ยมัวแต่ลิ้มรสชาติแกงคั่วอยู่มาสายจนได้เออหรือว่าครั้งนี้เลื่อนไปก่อนดีกินมาซะอิ่มตื้อเลยนั่งสมาธิตอนเนี้ยมีหวังหลับแน่
เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ภิกษุรูปอื่นๆเกิดความขัดข้องใจจึงไต่ถามความจริงจากภิกษุนั้น
ท่านบริโภคภัตที่เขาอุปถากแก่พระเทวทัตจริงหรือ
พระเทวทัตเป็นเสี้ยนหนามต่อพระพุทธเจ้า เป็นผู้ทุศีล ท่านบวชในศาสนาอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์เห็นปานนี้ แล้วบริโภคโภชนะอันเกิดขึ้น แก่พระเทวทัตโดยไม่ชอบธรรมเลย
ผมไปยังขยาศีรษะบริโภคจริงแต่พระเทวทัตอ่ะไม่ได้ให้พัดแก่ผม
ภิกษุรูปอื่นเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของภิกษุหนุ่มจึงพาไปเฝ้าองค์พระศาสดายังโรงธรรมสภา ภิกษุเธออย่ากระทำการหลีกเลี่ยงในเรื่องนี้พระเทวทัตเป็นผู้ไม่มีอาจาระเป็นผู้ทุศีลเธอบวชในศาสนานี้แล้วควรคบหาศาสนาของเราอยู่นั่นแล ยังบริโภคภัตตะของพระเทวทัตได้อย่างไรเล่าแม้ในอดีตเธอก็เคยประพฤติผิดเพราะคบหากับคนพาลมาแล้ว แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่าคิริทัตตชาดกดังนี้ ในเมืองพาราณสีพระเจ้าสามะมีม้ามงคลอยู่ตัวหนึ่งชื่อปันทวะ มีรูปร่างสวยงามมาก
กินให้เยอะๆนะพ่อ มีแต่หญ้าอ่อนๆทั้งนั้นเนี่ย อืม
ต่อมาไม่นานคนเลี้ยงม้ามงคลของพระราชาก็เสียชีวิตลง
พ่อจ๋าพ่อ พ่อทิ้งหนูไปแล้ว
ลูกจ๋า พ่อเขาไปสบายแล้วลูก อยู่กับแม่สองคนนะจ๊ะ
จากนั้นพระเจ้าสามะก็รับสั่งให้หาคนเลี้ยงม้ามาใหม่แล้วก็ได้รับนายคิริทัตซึ่งเป็นชายขาเป๋เข้ามาเลี้ยงม้าตัวนี้แทน
จากนี้เจ้าก็ดูแลม้ามงคลแทนคนเลี้ยงม้าที่เสียไปก็แล้วกัน
พระเจ้าค่ะกระหม่อมจะดูแลอย่างดีเลยพระเจ้าค่ะ ชอบละสิ เดี๋ยวจะแปรงขนให้อย่างงามเลยนะพ่อ ทำงานวันแรกเนี่ยต้องสร้างผลงานให้ดีหน่อย อยากได้อะไรก็บอกพ่อนะ <laughs>
ม้ามงคลปันทวะเดินตามหลังนายคิริทัตทุกวัน เมื่อเห็นนายคิริทัตเดินขาเป๋ก็เดินขาเป๋ตามกลายเป็นม้าขาเป๋ไป
เดินตามมาเลยพ่อ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่น
ตั้งแต่เปลี่ยนคนดูแลใหม่เนี่ย รู้สึกเดินลำบากขึ้นนะเนี่ย <laughs> เราต้องเดินกระโดกกระเดกกระโดกกระเดกอย่างนี้สินะ
อ้าว เป็นอะไรไปล่ะพ่อ ทำไมเดินกระโผลกกระเพกอย่างนั้นล่ะ ตาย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  ตายแล้วเราเนี่ย สงสัยม้าปันทวะเจ็บเท้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย อืม เราก็ดูแลอย่างดีแล้วนี่นา เป็นอะไรไปล่ะพ่อ
เอ๊จะมาจับขาเราทำไมเนี่ย <laughs> ปล่อยปล่อยมาจับทำไม
นิ่งๆสิพ่อ ดูขาก่อน เจ็บตรงไหนหรือเปล่า เอ๊ะ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่นา หรือว่ากระดูกจะแตกข้างใน ตาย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 แล้ว เรื่องใหญ่แน่ๆ รีบแจ้งพระเจ้าสามะดีกว่า
คิริทัตหารู้ไม่ว่าสาเหตุที่ม้าปันทวะเดินขาเป๋นั้นเนื่องจากเดินตามหลังตัวเองเขารีบแจ้งเหตุนี้แก่พระราชา
ข้าพระองค์ดูแลม้าปันทวะเป็นอย่างดีแล้วพระเจ้าค่ะ แต่ไม่ทราบว่าเหตุใดจู่ๆม้ามงคลนี้ถึงเดินขาเป๋ได้
หรือว่าจะเกิดอาการเจ็บป่วยแล้วเจ้าดูไม่ออก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจะส่งแพทย์ไปดูอาการเอง
เออก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่นาแผลก็ไม่มีนะ กระดูกเหรอกระดูกก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะเอ้
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ทำไมม้าปันทวะถึงเดินขาเป๋ล่ะท่านหมอ
เอ้ยอย่างนี้นี่ก็เกินจะวินิจฉัยได้จริงๆเลยโอ้ย
เป็นไปได้หรือ ม้าปันธรกะเดินขาเป๋เองโดยไม่มีอาการบาดเจ็บเลยหรือเนี่ย ท่านตรวจดูดีแล้วหรือ
พระเจ้าค่ะหม่อมฉันน่ะดูทั้งบาดแผลและกระดูกข้างในก็ไม่พบอาการบาดเจ็บเลยพะยะค่ะเอ้ยจนด้วยเกล้าจริงๆ
อืม เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก ไม่ได้เจ็บขาแต่เดินกระเพลก หรือว่าเจ้าคริลิทัตจะดูแลไม่ดี ทหารเรียกอำมาตย์มาพบเราหน่อย
พระเจ้าสามะคิดถึงเหตุที่ทำให้ม้าปันทวะเดินขาเป๋ไม่ออกจึงทรงเรียกอำมาตย์ผู้สอนธรรมมาปรึกษา
ท่านช่วยเราคิดหน่อยเถิดท่านอำมาตย์ เหตุใดม้ามงคลจึงเดินขาเป๋ได้ หากไม่ได้เกิดจากอาการเจ็บป่วยแล้ว จะเกิดจากสาเหตุใดบ้าง
ถ้าอย่างนั้นน่ะกระหม่อมขอไปเฝ้าดูม้าปันทวะสักระยะหนึ่งก่อนเถิดพะยะค่ะ กระหม่อมถึงจะทูลถึงสาเหตุได้
กระผมดูแลม้าปันทวะเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ยุงไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม แต่ก็คิดถึงสาเหตุที่ทำให้ม้ามงคลเนี้ยเดินขาเป๋ไม่ได้สักที
ไม่เป็นไร เจ้าก็เลี้ยงตามที่เจ้าเคยเลี้ยงไปเถิด เราจะเฝ้าดูสาเหตุให้เอง
อำมาตย์เมื่อได้รับคำสั่งจากพระเจ้าสามะให้หาสาเหตุการเดินขาเป๋ของม้ามงคล ก็มาเฝ้าดูม้ามงคลอย่างใกล้ชิด
อ้าว ฟางอร่อยอร่อยมาแล้วจ้า ทานให้อิ่มเลยนะพ่อ เฮ้ย มีคนมาเฝ้าดูอย่างเนี้ย ต้องประพฤติตัวดีๆหน่อยเรา พรุ่งเนี้ยว่าจะแต่งสูทมาซะหน่อยจะได้ดูสุภาพ
อืม ก็ไม่เห็นจะมีอะไรผิดเพี้ยนนี่นา อาหารก็ให้เหมือนเดิม อาบน้ำแปรงขนก็เหมือนเดิม คงผิดแปลกไปก็แต่ท่าเดินเท่านั้นแหละมั้ง
อำมาตย์มาเฝ้าคิริทัตและม้ามงคลปันทวะหลายวันก็ไม่พบเหตุที่จะทำให้ม้ามงคลเดินขาเป๋ได้
ใช่สินะ ตั้งแต่วันที่เรามาดูคิริทัตเลี้ยงม้ามงคล ยังไม่เคยเห็นตอนม้ามงคลเดินเลยนี่นา คิริทัต เจ้าลองพาม้าปันทวะเดินไปที่สวนด้านโน้นดูสิ เราจะสังเกตดูว่าอะไรที่ทำให้ม้ามงคลเดินขาเป๋ได้
คิริทัตจูงม้าปันทวะเดินไปในสวนตามปกติอย่างที่เคยทำ ม้ามงคลจากที่เคยเป็นม้าสง่าแต่เมื่อเดินตามคิริทัตแล้วกลับเดินกระโผกกระเพกขาเป๋ตามคนเลี้ยง
มาพ่อมา เดินตามเรามาเถิด เราจะพาพ่อไปดูสวน
<laughs> เอาอีกแล้วเรา ถึงช่วงลำบากอีก เดินตามคนนี้ทีไรลำบากกายทุกทีเลยเรา
เมื่ออำมาตย์เห็นม้ามงคลเดินกระเพกตามหลังคิริทัตก็รู้ว่าสาเหตุนั้นก็คือคิริทัตนี่เอง
อืม ตอนกินตอนอาบน้ำทุกอย่างก็ปกตินะ แต่เมื่อเดินตามหลังคิริทัตก็มีอาการเดินขาเป๋ทันที สงสัยคงเป็นเพราะเดินตามหลังคนเลี้ยงสินะเนี่ย
เมื่อรู้เหตุที่ม้าเดินขาเป๋แล้วอำมาตย์ก็รีบทูลพระเจ้าสามะทันทีเพื่อถวายหนทางแก้ไข
ท่านรู้แล้วหรือว่าทำไมม้ามงคลของเราถึงได้เดินขาเป๋ได้อะ
พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันได้ไปเฝ้าดูคิริทัตดูแลม้ามงคลนี้อยู่หลายวัน เมื่อให้อาหารอาบน้ำแปรงขน ม้าปันทวะก็ไม่แสดงอาการผิดปกติหรือขาเป๋แต่อย่างใด จะมีก็แต่เฉพาะตอนเดินตามหลังคิริทัตเท่านั้นพระเจ้าค่ะ ที่ม้ามงคลตัวนี้กลับเดินกระโผกกระเพกอย่างคิริทัตไม่มีผิด
ท่านหมายความว่าเพราะคิริทัตหรือที่ทำให้ม้าของเราเดินขาเป๋
ใช่พระเจ้าค่ะ ขอเดชะ อาการของม้าปันทวะเป็นปกติดี แต่ที่เดินขาเป๋เป็นเพราะเลียนแบบมาจากคนเลี้ยงที่เป็นคนขาเป๋พระเจ้าค่ะ ม้าจะเลียนแบบการเดินจากคนฝึกคนดูแลพระเจ้าค่ะ เมื่อคิริทัตที่เป็นชายขาเป๋เดินอยู่ข้างหน้า ย่อมเป็นแบบอย่างให้ปันทวะเดินตามได้พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะแก้ไขกันอย่างไรดีล่ะท่าน
ไม่ยากหรอกพระเจ้าค่ะ แค่ได้คนเลี้ยงม้าขาดี ม้าก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมเอง ถ้าคนบริบูรณ์ด้วยอาการอันงดงามที่สมควรแก่ม้านั่น พึงจับมานั่งที่บังเหียน แล้วจูงไปรอบๆสนามม้าไซม้าก็จะออกอาการเขยก แล้วเลียนแบบคนเลี้ยงม้านั้นโดยพลัน
เราไม่น่าให้คิริทัตมาเลี้ยงตั้งแต่แรกเลย ถ้าอย่างนั้นน่ะ เจ้าจงไปเปลี่ยนคนเลี้ยงม้าโดยเร็ว ก่อนที่ม้ามงคลของเราจะติดอาการเดินขาเป๋ไปมากกว่านี้
ฮะ ท่านรู้สาเหตุที่ทำให้ม้ามงคลเดินขาเป๋แล้วหรือ เป็นเพราะเหตุใดกันท่าน
ใช่ เหตุก็เพราะเจ้านั่นแหละคิริทัต การที่เจ้าเดินขาเป๋ เลยทำให้ม้าเดินขาเป๋ตามเจ้า
จะอุ้ย เป็นเพราะเราหรือเนี่ย
รู้อย่างเนี้ยเจ้าก็ออกไปได้แล้ว เราจะหาคนเลี้ยงม้าคนใหม่มาแทนที่เจ้าแล้ว เจ้าหมดหน้าที่แล้ว ไปซะ
โอ้ย ตกงานจนได้นะเรา โอ้ย เซ็งเลย
เมื่อเปลี่ยนคนเลี้ยงม้าแล้วไม่นานม้าก็เดินปกติดีเช่นเดิมพระราชาจึงได้พระราชทานลาภยศแก่อำมาตย์ผู้ถวายคำแนะนำเนื่องจากเป็นผู้รู้วิธีทำให้ม้ากลับมาเป็นปกติได้ คิริทัตในครั้งนั้นได้เป็นเทวทัตในครั้งนี้ ม้ามงคลได้เป็นภิกษุผู้คบพวกผิด พระราชาได้เป็นอานนท์ส่วนอำมาตย์บัณฑิตเสวยพระชาติเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า